เละเหลือเกิน <laughs> โอ้ ลงล่อง โอ้ มาผิดลาย <laughs> เอาลองไปดูดิ อืออือเอาวิ่งบนหญ้าดู
ย้อนกลับไปวันที่ หก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวได้ประสบภัยนะครับ เนื่องจากว่าเส้นทางที่เข้ามา นักท่องเที่ยวเขาได้ใช้เส้นทางฝายน้ำล้นนะครับ ก็คือเข้าทางบ้านบาไหนั่นเองนะครับผม แล้ววันนั้นนะครับ เกิดฝนตก ทำให้ฝายชะลอน้ำนี่มีปริมาณน้ำที่มากเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางกลับออกมาได้นั่นเองครับผม จนทำให้ผู้ใหญ่บ้านบะไหนะครับ ก็เลยติดป้ายเตือนระวังน้ำป่าไหลหลาก และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านเดินทางไปยังฮองวรรณาอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งทางเข้าก็จะอยู่ทางเข้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติผาแต้มนั่นเองครับผม โดยใช้เส้นทางที่ ไปวังหมื่นแก้วนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะไม่ไปถึงวังหมื่นแก้วนะครับ แค่เกือบถึงครับ จากนั้นก็จะเปลี่ยนเส้นทางไปยังฮองวรรณาอีกด้านหนึ่งครับผม โอเคครับ สภาพเส้นทางจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่หน้าทางเข้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มอีกครั้งหนึ่งครับผมคลิปที่แล้วก็ <laughs> จุดสตาร์ท ที่เดียวกันเด๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพาไปอีกสถานที่แห่งหนึ่งครับก็อย่างว่าโซนอุทยานแห่งชาติผาแต้มนี่มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งที่เป็นแบบ สามารถจับ จี พี เอส พาไปได้หรือว่าจะเป็นร่องน้ำตามหินผาต่างๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาไปยัง อีกด้านหนึ่งของฮองวรรณานะ เข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปวังตรงวังหมื่นแก้วก่อนนะ จะมี การเปลี่ยนเส้นทางอีกทีนะครับเดี๋ยวปะเดี๋ยวไปดูเส้นทางกันเลยเนาะ ก็เผื่อใครอยากมาสัมผัสนะครับริมธาร เอ่อ ยังไงล่ะร่องน้ำที่เป็นแบบร่องหินน่ะ นะครับ ก็คือ มันมีข่าวช่วงหนึ่งเนาะที่ว่า ทางเข้าแถวทางบ้านบะไหนะครับ ถ้าฝนตกหนักน้ำมันจะท่วมปิดทางนะครับ ก็ ติด มีคนติดแงกนะครับ ถึงแปดคันเลยนะข่าวตอนนั้น แต่ว่าวันนี้ผมจะมาอีกเส้นทางหนึ่งครับ เนี่ยผมมาช่วงที่ว่าฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆเลยนะ แล้วก็เป็นช่วงเอ่อ ช่วงพายุวิภาผ่านไปด้วยนะครับ ก็เพิ่งหยุดตกเลยนะวันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกเลยนี่เพิ่งได้สัมผัสแดดนะ สองสามวันที่ผ่านมานี่โอ้ไม่ได้สัมผัสแดดเลยนะครับวันนี้ ได้สัมผัสแดดแล้ว หยุดตกแล้วนะเออหยุดตกมันมาเลย มามาดูกันครับว่าเส้นทางเข้าออก ปริมาณน้ำมันจะเข้าไปได้ไหมมันจะขวาง มันจะขวางเกินไปไหมนะ มา โอ้โหวันนี้แดดออกเลย <laughs> เห็นไหมเห็นเมฆสีฟ้าละ เฮ้ยเห็นท้องฟ้าสีฟ้าฟ้าแล้วนะครับเออ ฟ้าเปิดฟ้าเปิดแล้ว นะ โอเคครับข้างหน้าก็จะมีวัดทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเจอ รั้ววัดแล้วก็เอ่อประมาณนี้นะ ทางเข้ามันจะไม่ค่อยเด่นนะไม่รู้ว่ามีป้ายอะไรนะครับ
ฝั่งตรงข้ามก็คือวัดผาแต้มร่มเย็นวนารามนะครับ ถ้าใครไม่อยากหลงก็ปักพิกัดไว้ที่ วัดผาแต้มร่มเย็นวนารามก่อนก็ได้ครับ เมื่อเห็นภาพแบบนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงเลยครับผม
เออไม่มีป้ายเลย จำทางตรงนี้ไว้นะครับจำหน้าตาไว้ ก็จะเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะ อ่าปรับเป็นโหมด offroad เป็นเลย คือฝนก็เพิ่งหยุดตกมาหมาดๆเลยนะครับ โอ้เละเลย <laughs> อือโอ้โหเละ <laughs> อ่าตรงนี้เนินสูงนิดนึงนะระวังให้ดี ท้องรถต่ำก็ระวังจุดเมื่อกี้ด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ย <laughs> ขึ้นเตือนอยู่ได้ เอ้า <laughs> สัญญาณหาย อ๋อ อยู่นี่นี่เอง โอเค ตรงไป ใครเนาะ <laughs> มาถึงจุดนี้นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เคยมาวังหมื่นแก้วแล้ว ตอนนี้ก็มาเส้นทางเดิมของวังหมื่นแก้วก่อนนะ โอ้แอ่งใหญ่เลย น้ำแอ่งใหญ่เลยนะครับ มอไซค์ก็หลบได้นะ มาลุยนิดนึงดีกว่า เออแต่ดินแน่นนะครับ ลองลุยน้ำละ ลุยอีกทีดิวู้ <laughs> ทรงเปียกเบิด เอียดเอียดเอียด โอเค พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ตรงไปนะ โอ้วันนี้ท่วมน้ำท่วมลานหินเลยฮะ ก็อย่างว่านะครับฝนเพิ่งหยุดตกมาหมาดๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนิดนึงนะครับ ก็หลบ หาลายหลบดีๆนะ โอเคพอมาถึงจุดนี้นะครับ ก็จะเจอลำธารประมาณนี้เนาะ โอเคน้ำตื้นๆนะครับ ประมาณ ห้าเซนนะครับ <laughs> อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะ ก็อย่างว่าครับฝนเพิ่งหยุดตกมามันมาเลยนะครับลำธารเมื่อกี้ก็ ยังไม่สูงมากเท่าที่ควรนะครับ รถทั่วไปอะไรก็น่าจะมาได้นะ โอเคครับเห็นป้ายขาวๆข้างหน้าไหมครับ นี่แหละครับคือจุดที่เราจะต้อง เปลี่ยนเส้นทางแล้วนะถ้าตรงไปก็คือวังหมื่นแก้วเลยนะครับอีกนิดเดียวนะ ก็จะเป็นวังหมื่นแก้วละ โอ้วันนี้น้ำท่วม เต็มไปหมดเลยนะนี่ตรงไปวังหมื่นแก้วทีนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ นี่เลี้ยวขวาตรงนี้
จากทางเข้าตรงวัดผาแต้มร่มเย็นวนารามนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ก็ได้ระยะทางประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับผมที่จะไปฮองวันนา และนี่ก็คือสภาพเส้นทางนะครับที่เดินทางเข้ามาครับผม ถ้ามารถกระบะก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ ถ้ามารถยนต์หรือรถกระบะนะ แต่ถ้ามามอไซค์ก็สะดวกสบายครับ
วันนี้ นี่อันนี้ทางไป วังหมื่นแก้วนะครับ ส่วนทางนี้ก็ฮองวรรณาครับผม นี่ จะว่าไปแล้วนะครับอย่างที่ว่าแก่งตามโขดหินนี่อุบลนี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่นี่แค่ระหว่างทางนะครับนี่ ดูสิครับ นี่แค่ระหว่างทางนะ โอ้โห โอ้ โหโอ้โห นี่ไหลเป็นทางเลยนะ สุดยอดจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินทางไปฮองวรรณาต่อนะครับก็จะไปทางนี้แหละนะ ค่อยๆหยอดนะ เละเหลือเกิน <laughs> โอ้ ลงล่อง <laughs> โอ้ ไปไป ค่อยๆไป มาผิดลาย <laughs> เลือกเส้นทางผิด <laughs> เจออีกแล้ว ลงล่องครับ ดึง ก็ผมปักไว้ที่ลานหินนะลานหินที่คาดว่าจะน่าจะเป็นฮอวนานะ คือเส้นทางนี้สามารถจอดรถริมลำธารได้เลยนะครับจะไม่เหมือนเส้นทาง ที่ว่าเข้าทางบ้านบะไหนะ เหมือนจะเลือกเส้นทางผิดตลอดเลยฮะ เอาลองไปดูดิ อืออือเอาวิ่งบนหญ้าดู เออเอา โอเคโอเค อ่ะ ไป โอเคไปตามเลี้ยวซ้ายนะครับ ทางนี้ ก็วัดวัดกันไปเลยครับว่า ฟ้าเออฝนเพิ่งหยุดตกหนักๆมานี่นะ เฮ้ยฝนไม่หนักหรอกแต่มันตกต่อเนื่องนะครับ สองสามวันนะ มาดูซิว่าเออเอฝนตกสองสามวันแล้วก็เพิ่งหยุดตกนี่เส้นทางนี้มันจะน้ำท่วมไหมนะ นะครับ โอ้ เปียกเบิร์ดส่งคอย อะไรวะป้ายแดงๆ ไม่ไม่ได้อ่านเลย <laughs> ดูแต่ทาง <laughs> ไม่มีเวลาอ่านเลยนะ ดึงดึงดึง เอ้าจอดับซะงั้น เดี๋ยว เหมือนสัญญาณเน็ตจะไม่ค่อยดีแล้วนะ ก็ขึ้น ห้าจี สองขีดนะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะ ไป ทางนี้แหละ เดี๋ยวให้มันใหญ่ขึ้น เออมันจะมีทางแยกทางร่วมอีกนะนี่ ข้างหน้า โอเคให้เลี้ยวซ้าย โอ้ นี่ไง ใช่ไหมนี่ไปทางซ้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ป้ายอะไรวะแดงๆ ต้องอ่านก่อน สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เดี๋ยว โอ้ยเออจอดง่ายๆหน่อยเออ อ๋อเขตโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในอุทยาน เอ่อไม่มีอะไรครับ ไปไปต่อ ถ้าป้ายห้ามเข้าโอเคก็จะเด็กกลับหลังนะ ไอ้ยา ดินเป็นยังไงวะ กูต้องดูก่อนนะครับมันดินมันนุ่มไหม ไม่มั่นใจนะครับ เดินเลย เดินลงดูเลย มาวัดความลึก ให้เห็นกับเท้าตัวเองเลยนะครับ อืม ไม่มีล้อรถเลย โอเค มา ลุยลุย โอ้สบาย โอเคสบายนะครับสบายสบาย เครื่องยนต์ไม่มีปัญหา เมื่อกี้ลงไปเก็บกล้องมือถือนะ <laughs> อ่า เนเซโดเซ อืมอืม โอ้โอ้ ชึบอืม อีกแล้วอีกแล้ว เดินไปสักหน่อยก็ดีนะ เผื่อดินไม่แน่น โอเค แน่นแน่นแน่นแต่อาจจะลื่นนิดนึง นะ ไป โอ้สบาย มีเป๋ปัดนิดนึงนะครับโอเคมาถึงทางแยกตรงนี้นะครับ เอ่อเอ่อ ไปเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายทางจะหินหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคน้ำใสเห็นลานหิน อันนี้แน่นชัวร์ เนี่ยครับไม่มั่นใจก็ลงไป เดินสำรวจเลยนะครับโอ้เห็นรอยล้อรถละ ดึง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  ชืบ อืม สบายสบาย อ๋อมีรอยล้อรถแฮะ แสดงว่ามันต้องเข้าอีกทางหนึ่งได้นี่ เรามาผิดทางหรือเปล่าวะทำไมมันลำบากเลย ถึงแล้วนะครับนี่ห้องวัดห้องวันนา อีกด้านหนึ่งของห้องวันนา ในที่สุดก็มาถึงแล้วครับ ห่วยเกือบไปวะ
และนี่ก็คือฮอวันนาอีกด้านหนึ่งครับผม ซึ่งถ้าใคร มาเส้นทางปกติหรือเข้าทางบ้านบะไหนะครับ ไม่สามารถที่จะนำรถมาจอดข้างลำธารแบบนี้ได้นะครับ ก็จะจอดไว้ที่ด้านบนนะครับของ ตัวฮองวันนาครับผมเห็นไหมครับ ข้างบนก็จะมีมอไซค์จอดอยู่นะ วันที่ผมไปนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปรากฏว่านะครับมีสร้อยสุวรรณานะครับได้เริ่มผลิบานแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ ไม่ควรที่จะบานเร็วขนาดนี้ ปกติแล้วประมาณปลายสิงหานะครับ ถึงจะเริ่มบาน แต่นี่ไม่ทันใดปลายกันยาก็บานแล้วนะครับ
ก็ถ้าใครมาระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้ามาแล้วก็ระวังเหยียบ ดอกไม้สีเหลืองๆสีขาวๆนะครับ เหยียบแล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับ ก็พยายามระมัดระวังด้วยเนาะ โอเค ทุ่งดอกไม้กำลังจะบานนะครับ ที่ห้องวรรณาและสุดท้ายนี้นะครับ นี่ก็คือปลายน้ำของฮองวรรณานะครับ ก็เป็นลานหิน เอ่อพูดผิดนะครับ เป็นลำธารหินไหลไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม สวยมากครับ
ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ